Successmore, inspiration for your being. The inspiration that changed your life.
เราต้องการสร้างธุรกิจนี้เพื่อเป็นโอกาสให้ผู้คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ธุรกิจนี้เริ่มก่อตั้งในเดือนพฤศจิกายนของปี 2555 และเราสามารถดำเนินธุรกิจได้ในปี 2556 เราสามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้คน Successmore ของเรายังได้ขยายธุรกิจของเราไปในหลากหลายประเทศด้วยกัน เริ่มต้นจากประเทศไทย แล้วก็ขยายธุรกิจไปที่ประเทศเมียนมา ประเทศกัมพูชา ประเทศสปป.ลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์
ที่บริษัท Successmore เนี่ยเราแข็งแกร่งในเรื่องของการพัฒนาคน เพราะเราเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คน ดังนั้นจึงมีสถาบัน Successmore Leadership Academy ที่เรามุ่งเน้นในการวางระบบและพัฒนาในเรื่องของโปรแกรม Mindset ทำให้เราสามารถมองเห็นภาพในอนาคตที่เราจะเป็น นี่เป็นกระบวนการที่เราเชี่ยวชาญแล้วก็ใส่โปรแกรมพัฒนา Mindset เพื่อให้คนเนี่ยเปลี่ยนชีวิตจากโลกภายในสู่โลกภายนอก พอพูดถึง Successmore Community เนี่ยคำว่า Community ถ้าเราแปลง่ายๆก็คือชุมชน มันหมายถึงว่าที่รวมของคนที่ชอบสิ่งเดียวกันแล้วมารวมตัวกันอยู่ด้วยกัน เพราะสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในการรวมคนเพื่อทำให้เขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้
Successmore มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 6 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกชื่อแบรนด์ว่า Nutrinal เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมสุขภาพ กลุ่มที่ 2 Body Shear เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนตัว กลุ่มที่ 3 ชื่อว่า Neatly Home เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน กลุ่มที่ 4 Esmone เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณ กลุ่มที่ 5 Growing More เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร กลุ่มที่ 6 Smart Creation เรามีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Alchemax เป็นเครื่องทำน้ำแร่ การสร้างธุรกิจให้มีความมั่นคงแข็งแรงระยะยาว เราต้องช่วยกัน Successmore ของเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมาตรฐาน แล้วก็เราพัฒนาสินค้าของเราออกมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้ Successmore ของเรามีโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานระดับสูง เราได้ลงทุนเป็นจำนวนเงิน 115 ล้านบาท เราผ่านมาตรฐาน GHP หรือ Good Hygiene Practice ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดในปัจจุบันนี้ เราเป็นบริษัทเครือข่ายแห่งแรกที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องความโปร่งใสเป็นสาระสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจนี้มั่นคง
ในทุกๆเส้นทางประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ Successmore ใส่ใจอย่างเข้มข้นแล้วก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานั้นนี่คือกระบวนการในการก้าวเดินเพื่อนำพา Successmore ไปสู่การพิชิตเป้าหมายในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เว้นในเรื่องปีนี้และปีต่อๆไปด้วย Successmore พร้อมที่จะสนับสนุนในการเติมเต็ม ในการพัฒนาสินค้าเพื่อให้เราเป็นสื่อกลาง ในการไปแลกเปลี่ยนกับผู้บริโภค
Offering opportunities to you.
ตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าวันนี้โอกาสเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Successmore ของเราเองนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีในยุคที่ทุกคนต้องการมีรายได้เพิ่ม ถ้ามีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณรีบคว้าไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะยังไงเนี่ย โอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าความสำเร็จเนี่ย มันสวยงามและก็มีความหมายมากๆ แต่จะมีความหมายมากกว่าเดิม ถ้าความสำเร็จนั้นเนี่ยเราสำเร็จกันยกทีม
ความสำเร็จของเล็กนะคะมันก็เกิดจากการที่ส่งต่อโอกาสนี้ให้กับคนอื่นนะมาสำเร็จด้วยกัน แล้ววันนี้ Successmore จะยิ่งใหญ่ได้จากคนที่ประสบความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นที่ Successmore ค่ะ
ใครที่วันนี้ต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น คุณสามารถที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ Successmore คุณสามารถที่จะมีความมั่นคงจากธุรกิจนี้ด้วยการแบ่งปัน
ถ้าใครที่มองหาโอกาสอยู่ ผมอยากเชิญชวนให้กล้าๆตัดสินใจ ลองดูสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับ เชิญชวนทุกท่านครับ
นี่คือพันธกิจร่วมกันของ Successmore ผมเชื่อว่า Together we success more.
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 For more success than ever before. Together, we success more.